สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพ้อกับสาวบ้านโคกเด้อจ้า มื้อนี้สาวบ้านโคกพากินแกงหน่อไม้สดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า หน่อไม้สดที่หามาจากสวนกอน้อยๆของสาวบ้านโคกคือเก่านะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า หิวข้าวหลายๆ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง สาวบ้านโคกหิวข้าว <laughs> ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าสาวบ้านโคกตักมาเท่านี้จ้า ย้านกินบ่เบิดนะจ้า แซ่บหลาย มื้อนี้อากาศฝนตกเด้อจ้าพี่น้องจ้า อากาศเย็นๆ แล้วสาวบ้านโคกอยากซดฮ้อนๆจ้าพี่น้อง มาเด้อ บักถั่วแหละ สาวบ้านโคกแกงใส่เห็ดรวมเด้อจ้าพี่น้องจ้า เห็ดตลาดจ้ะ พี่เห็ดหยังบ่มีจ้ะ ผักกาดหินจ้ะพี่น้อง จากสวนเด้อจ้ะ กล้องสาวบ้านโคกคือเอียงรู้สึกว่า <laughs> ปลาร้าสับจ้ะพี่น้องจ๋า สาวบ้านโคกเฮ็ดเอง มาเด้อพี่น้อง หิวข้าวหลายหลาย ถ้าบ่มีมารยาทนี่ก็ขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เนี่ย ผักปลูกเอง มันใส่แล้วเนาะพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องเหรอ สดหอมๆ เห็ดนี่นั่นเห็ดรวมเด้อจ้าพี่น้อง สาวบ้านโคกซื้อมา บักพริกจ้ะ เผ็ด ซดยามใดย้านแต่สมัครเนาะพี่น้อง สาวบ้านโคกบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขออภัยหลายๆ มาเด้อพี่น้อง สาวบ้านโคกหิวข้าวจ้ะ เมื่อเช้านี้สาวบ้านโคกเก็บผักไปส่งลูกค้าจ้ะพี่น้องจ้ะ ไกลเติบอยู่จ้ะ แล้วบัดนี้กลับมาบ้านหิวข้าว <laughs> แวะร้านค้าพร้อม ตอนแรกว่าอีลาบหมูกินกับผัก บัดนี้สาวบ้านโคกไปส่องกอหน่อไม้ เห็นหน่อไม้จ้ะ เห็นหน่อไม้ออก สาวบ้านโคกก็เลยเก็บมาแกง พอดีซื้อเห็ดรวมมา แกงใส่กันแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ต้นบักใหญ่เด้อนี่จ้าเด้อ พี่น้องจ้า อันนี้นั่นต้นบัวนาเด้อจ้า เพิ่นเป็นดอกแล้ว แต่ว่าต้นพุ่มบักใหญ่ สาวบ้านโคกเก็บให้ลูกค้า <laughs> แต่ว่านี่ก็เหลือหลายอยู่จ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าลูกค้าสั่งบ่ได้หลายหลายโล ลูกค้าบ่ได้สั่งหลายโล พุ่มบักใหญ่ สี่กอก็ได้โลหนึ่งแล้ว ปลาร้าป่อง หน่อไม้ลายเนาะจ้าพี่น้อง ฮ้อนๆ ต้มหน่อไม้ลายเนาะ กับปลาร้าดอง ล้างผัก สาวบ้านโคกก็ล้างฟ้าๆ เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> หิวข้าวหลายนะ <laughs> ผักก็มีหลายอย่างอยู่จ้า แต่ว่าค่อยเอามาก็กินบ่เบิดนะจ้า เบิ่งหน่อไม้ แซ่บเด้อจ้าเนี่ย หน่ออ่อนๆ จ้า ถ้าเพิ่นถืกฝนนะจ้าพี่น้องจ้า หน่อไม้นะ แถมอันแกงหน่อไม้บ้านเฮาได้เลย ต้นหอมฉุนๆ หมดพอแล้ว สาวบ้านโคกถิ่มใส่แล้วก็ป่งเลยเนาะ บ่ซั้นเพิ่นอิเละโพด เก็บผักตากฝนมื้อเช้าเนี่ย ลูกค้าเพิ่นสั่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นให้ไปส่งมื้อนี้ ฝนตกก็จำใจนะจ๊ะพี่น้อง เปียกเบิด <laughs> เปียกก็ต้องจำใจนะจ๊ะพี่น้อง แมงลักนี่นำ ของสาวบ้านโคกตั้งแต่ปีที่แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สาวบ้านโคกเก็บแช่แข็งไว้จ้ะ ชะอมสาวบ้านโคกก็ซื้อมาแล้วก็มาแช่แข็งไว้จ้ะ สดคือเก่าจ้ะพี่น้อง เอามาใส่แกงนะ หอมคือเก่า ผู้ใดมักลาบก้อยขมเด้อนะจ๊ะพี่น้อง เข้ากันคือเข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีค่ะนะจ๊ะ มื้อนั้นสาวบ้านโคกลาบหมู แล้วเอามากินกับแซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> แต่ว่าขึ้นอยู่กับคนมักนะจ๊ะพี่น้อง ปลาร้าหน่อย ปลาร้าสาวบ้านโคกต้มเองนะจ๊ะ ใส่นี่เหรอพี่น้อง พี่น้อง <laughs> แซ่บ มาเด้อ สาวบ้านโคกบ่ได้กินโดนแล้วนี่จ้ะ เอาไปแช่แข็ง แล้วก็เอามาแกงให้นั่นบ่แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้รุ่นนี้นะ โอ้ยแม่ <laughs> เก็บหล่นแล้ว น้ำผักบ่เกลี้ยง น้ำผักกะเต็มใส่หน้าใส่ตาแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าวหลายมา อีกจักคำก่อนพี่น้องจ้ะ พอส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> แล้วมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วสาวบ้านโคกกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาติดตามแล้วก็รับชมของสาวบ้านโคกนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวหั้งใดสาวบ้านโคกก็จะพยายามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า จะพยายามเด้อจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีจ้า